รายได้ ตกงานบ้างขายขายของไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้พี่น้องครับนะครับมันหนักครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆก็สอบถามได้นะตอนนี้หนัก นะหนักมาก อะไรๆก็ลำบากแย่ไปหมด อืม แย่ไปหมดครับ อืมทุกอย่างก็จะมีเรื่องผิดกฎหมายคดโกงปลอมเอกสารยักยอก เยอะแยะไปหมด นะแย่ไปหมดอืม อะไรๆก็แย่ตอนนี้ แย่ทุกอย่างพี่น้องครับ เออไม่รู้จะว่ายังไง นะหนักหนาเลยตอนนี้ อะไรต่ออะไรก็หนักหนาก็ไปหมดแล้วครับพี่น้องครับอืม เออ นะมีคนบอก อาจารย์เดชาสู้ๆเฮ้ยผมไม่กลัวคนพวกนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับเรื่องของคุณอัจฉริยะเมื่อวานนี้ก็โดนคดีละเมิดหน้าศาลถูกกล่าวหาว่าแอบบันทึกเสียง ระหว่างการฟังคำพิพากษาก็ต้องระวังนะเวลาไปศาลแล้วอย่าไปบันทึกเสียงนะ บันทึกเสียงไม่ได้หลายคนเนี่ยบางทีไปนั่งฟังพิจารณาคดีแล้วแอบบันทึกเสียงไม่ได้นะครับระวังจะติดคุกนะฮะคุณอัจฉริยะนี่ก็โดนไปแล้ว สองเดือนก็เป็นกำลังใจนะครับเราเป็นเพื่อนกัน นะครับโดยไม่รอการลงโทษด้วยนะครับก็น่าเห็นใจนะ นะ เห็นใจคุณอัจฉริยะในฐานะเราเป็นเพื่อนฝูงกัน นะครับนะก็เป็นกำลังใจนะครับก็สามารถอุทธรณ์ฎีกาได้นะครับอัจฉริยะก็อุทธรณ์กันต่อไปว่าตัวเองไม่ได้ทำหรืออะไรยังไงลายปลอมอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เห็นสมควร นะครับอืม อืมเขาว่ากันไปฮะ ศาลนี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ใครจะไปทำอะไรทะเลอะทะล่ากันมายุ่งนะ ไปถ่ายรูปไปบันทึกเสียงอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวัง อืม มีอะไรบ้างครับมีอะไรที่น่าสนใจครับอืม องค์การต่อต้านคอร์รัปชันหยุดวงกหยุดวงจรการโกงในทุกในทุกหน่วยงานของรัฐ เริ่มจากไม่มองข้าม นะครับไม่มองข้ามการโกงไม่สานต่อวัฒนธรรมกินตามน้ำ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องอืมนะครับนะก็นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราว นะครับนำมาเล่าสู่กันฟัง เออนะครับ อืม มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ อืมมันมีคนดังโทรมาอีกแล้ววันๆเนี่ยคนดังนะอะไรเงี้ย หลอกชาวบ้านเปิดบัญชีม้ารวบคาวัดสารภาพขายให้ชาวกัมพูชา ตำรวจจับกุมตัวการใหญ่หลอกชาวบ้านเปิดบัญชีม้าคาวัดสารภาพ รับออเดอร์จากชาวกัมพูชาขายบัญชีละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับคิดเป็นมูลค่าความเสียหายสิบล้านบาท ชาวบ้านนี่ก็เห็นแก่เงินนะ บัญชีละหมื่นบาทนะครับเอาไปขายกัมพูชานะครับ ติดคุกนะครับ บัญชีม้าก็โดนสามปีฉ้อโกงประชาชนอีกห้าปี แล้วก็ฟอกเงินอีกสิบปี สิบห้า สิบแปดปีติดคุก เพราะฉะนั้นใครอย่าไปเปิดบัญชีม้านะ นะบัญชีม้าก็สามปีแล้วเขาเอาไปโกงคนอีกอีกห้าปีฟอกเงินด้วยอีกสิบติดคุกสิบแปดปีนะครับพี่น้องครับ ไหวไหมครับติดคุกสิบแปดปีนานมากนะครับ สิบแปดปีนะบัญชีม้าสามปีฉ้อโกงอีกห้าปีฟอกเงินอีกสิบติดคุกหัวโตเนี่ยจับเนี่ยจับที่ปทุมธานี นะครับจับที่ปทุมธานีนะ เออ เออนะครับ อืม อืม นะครับคนไทยว่างงาน สามจุดหก แสนคนหนี้ครัวเรือนขยายตัว นะครับสสสสชเผยคนไทยว่างงาน สามแสนหกหมื่น คน นะครับโอ้โหฟังแล้วเป็นไง ไม่มีงานทำก็ทำอะไรก็ต้องเป็นโจรนี่ นะครับพอไม่มีงานทำแม่ก็โจรแล้วเป็นโจรวันๆจะกินที่ไหนล่ะ แล้วก็ต่อไปโจรแม่ก็เต็มบ้านแต่ไม่มีคนไม่มีงานทำเต็มเรียนจบมาก็ไม่มีงานทำนะอืมนะครับนี่อะไรสหพันธ์ขนส่งแฉสวยแซงคิว ระบาดท่าเรือแหลมฉบัง วอนรัฐบาลแก้ปัญหารถติดในท่าเรือแหลมฉบังระบุคนขับรถต้องนั่งรอ ครั้งละเป็นสิบชั่วโมงแฉสวยแซงคิวเต็มท่าเรือเห็นไหม เห็นนะสวยแต่ไม่หมดที่ไหนที่ไหนแม่งก็ยัดเงินกันทั่วไปหมด โอ้ประเทศเราเนี่ยแม่งเหมือนปลวกแทะเลยนะ เออ อืม อืม นี่อะไรครับเขตพระโขนงโดนคุกอีกหกรายทุจริตซื้อของขวัญวันเด็กปีห้าสองเอื้อเอกชนโอ้โหนะ แค่ของขวัญวันเด็กเนี่ย นะครับยังมีการโกงนะศาลจำคุกกันหมดนะ หกหกรายโดนห้าปีสองคนที่เหลือสามปีสี่เดือนสองปีสองเดือนยี่สิบวันเห็นนะโกงแม้กระทั่งอะไรเนี่ยของขวัญวันเด็กอ่ะอืมอะไรกันเนี่ยครับ โอ้โหวันๆมีแต่เรื่องโกงนะ เออเปิดไปทางไหนเนี่ยอืม นะ จิรายุโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี หัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบบุหรี่ไฟฟ้าบอกบุหรี่ไฟฟ้าส่งมาจากจีนเพราะสำแดงสินค้าส่งผ่านไทยไปประเทศอื่นปีละ สองพัน ล้านต้องไปซีลด่านต่างๆตัดวงจรหน้าร้านก่อนแล้วไปตัดออนไลน์คนเสพก็จะเข้าถึงยากขึ้นสามเดือนเห็นผลนะ นะครับ จะแก้ปัญหานะครับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าคิดว่าแก้ได้ไหม พี่น้อง เขาบอกสามเดือนเห็นผลครับ ปล่อยปละละเลยมานานแล้วจนเป็นข่าวดังพี่น้องประชาชนด่าทอกันถึงจะเริ่มปราบปรามเหมือนฝีแตกอ่ะ บ้านเราอ่ะ นะคอเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย นะครับต่างด้าวอย่างงี้จีนเทาอย่างงี้ บุหรี่ไฟฟ้าเงี้ย นะนะครับ ราคาถูก สองสามร้อย บาทลูกหลานเราติดกันงอมแงมครับตายกันหมดนะครับทั้งประเทศเรา นะอืม นะครับลำบากนะครับแย่กันไปหมดอ่ะอืม เออ นะครับ ตำรวจเชียงใหม่บุกรวบห้าชาวจีนขอวีซ่านักศึกษา เช่าหมู่บ้านหรูตั้งฐานเป็นแอดมินเพจเว็บพนันออนไลน์ สารภาพทำมาแล้วห้าเดือนตำรวจไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ได้ค่าจ้างเดือนละสามหมื่น นะครับจึงนำตัวมาดำเนินคดีผลักดันส่งกลับประเทศ ห้าชาวจีนขอวีซ่านักศึกษาเช่าบ้านหรูครับ นะปลอมตัวเป็นนักศึกษาครับขอวีซ่านักศึกษา นะครับทำเว็บพนันออนไลน์ครับ นะ เออประเทศมันมันกล้าทำไหมล่ะทำมีกฎหมายไม่กล้าหรอก นะมันกล้าทำในประเทศไทยแล้วประเทศประเทศจีนนี่จำคุกตลอดชีวิตนะ นะครับอืม อืม วันนอนัดประชุมร่วมรัฐสภาสิบเจ็ดมีนาขอมติสมาชิกส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความชี้หากรับเรื่องต้องชะลอแก้รัฐธรรมนูญก่อน นะครับอืม กู้ภัยจัดรถรับส่งศพผู้เสียชีวิตกลับถึงบึงกาฬจากโศกนาฏกรรมรถบัสดูงานคว่ำที่ปราจีนบุรี ตายสิบแปดศพโอ้โห รถลาอะไรมันต้องระมัดระวังนะครับเสียชีวิตกันมันเยอะแยะไปหมด อืม อืม นะครับเจ้าของรถทัวร์มรณะสิบแปดศพท้อใจอืม นะครับ อืมหมดเนื้อหมดตัวนะครับงานนี้ก็โดนฟ้องอ่ะ ชาวไร่อ้อยรอนิดรัฐบาลเตรียมประกาศเงินชดเชยไม่เผา นะครับพอไม่เผามันก็ทำไร่อ้อยทำอะไรไม่ได้วันก่อนผมไปศาลเจอคนหนึ่งเป็นเจ้าของไร่อ้อย เขาถามว่าวันนี้เอาเงินมาชำระหนี้ไหมศาลถามไม่มีครับ เพราะรัฐบาลเขาไม่ให้เผา พอไม่พอตัดสดไม่เผา ตัดสดไม่เผาชาวไร่อ้อยก็ไม่มีเงิน นะก็โดนศาลจำคุกใส่กุญแจมือไปเป็นคดีจ่ายเช็คเด้ง บอกรัฐบาลไม่ให้เผา พอไม่ให้เผาหนูก็เลยไม่มีเงิน นะครับนะตัดสดไม่เผา นะครับ อืม นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะฮะ นะพอไม่เผาปุ๊บก็ลำบากแล้วเออ อืม อืมนะครับ ไม่มีเงินนะครับ ยุ่งไปหมดนะอืม นะครับตู้กุญแจคอนโดปล่อยเช่ารายวันโผล่อีกในย่านสาทรเจอนับร้อยกล่องเจ้าของอู่รับปล่อยเช่าพื้นที่วางตู้เดือนละหมื่นบาทผอ.เขตสาทรชี้ ตรวจสอบผู้ปล่อยเช่ายาก ขณะตู้กุญแจย่านสุขุมวิทหายปริศนาหลังเป็นข่าว นะครับหนึ่งนี่นี่ถ้ามันไม่เป็นข่าวนี่ก็ไม่สามารถปราบปรามได้เลย นะเนี่ยแล้วก็ไอ้พวกที่นะรับฝากไอ้ตู้กุญแจเนี่ยย่านสาทรได้เดือนละหมื่นนะพวกนี้ก็สนับสนุนการกระทำความผิด ตามกฎหมายโรงแรม ต้องดำเนินคดีเอามันติดคุกติดตารางไปนะตำรวจไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยยังดีนะเป็นข่าวขึ้นมา เขามาแฉกันเนี่ยไอ้คอนโดคนจีนปล่อยเช่ารายวันเนี่ยย่านสาทรเนี่ย เจอนับร้อยกล่องเจ้าของอู่รับปล่อยเช่าพื้นที่วางตู้วางตู้เดือนละหมื่นสบายผอ.เขตสาทร นะต้องจับครับพวกนี้ก็คือเท่ากับว่า สนับสนุนการกระทำความผิด นะครับเกี่ยวกับการปล่อยเช่ารายวันผิดกฎหมายโรงแรมจำคุกหนึ่งปี สนับสนุนก็รับโทษ นะครับสองในสาม นะครับแน่ อืมเยอะแยะเรามีแต่เรื่องทุจริตไปหมดนะฟังนะ ฮ่องกงต้องการครูมวยไทยหกร้อยตำแหน่งรายได้เดือนละ แปดหมื่นหนึ่ง นะครับใครสนใจก็ลองดูนะ ลองสนใจก็ลองดูติดต่อไปดูนะ อืมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวในวันนี้ยามเย็นนะครับ นะพี่เดก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับนะ นะครับ ก็นี่กี่โมงแล้วครับเนี่ยอืม ทุ่มสิบแปดนาทีวันนี้พี่เดก็เอาสั้นๆก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่กราบขอบพระคุณนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่วยกันประชาสัมพันธ์เพจทนายคลายทุกข์เพื่อให้ความรู้กันทุกวันนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับจุกรู